สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงงัวนะครับ ในช่วงเที่ยงๆนะครับ ผมว่าฟาร์มเฮานะครับ มีการบริหารจัดการนะครับ การเลี้ยงงัวแบบใดนะครับ ผม ในช่วงเที่ยงๆนะครับเฮาก็จะ ตัดหญ้าให้งัวกินรอบแรกนะครับ ผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เฮาก็จะปล่อยงัวนะครับ ลงแปลงปล่อยของเฮานะครับ ผมแปลงปล่อยของเฮานะครับ ก็คือแปลงหญ้าที่ อ่าเฮาที่จะโละรุ่นแล้วนะครับ หรือแปลงข้าวนะครับ ที่บ่สามารถเฮ็ดข้าวได้ในช่วงฤดูที่มันอ่าค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับ ผมและก็เฮาก็จะมีการ อ่าปล่อยพื้นที่บางส่วนนะครับ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ว่างให้หญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้งัวนะครับ ได้มีการเดินแทะเล็มนะครับ ผมในช่วงเช้านะครับเราก็จะให้งัว อ่าเดิน อ่ากินหญ้าแทะเล็มก่อนนะครับ ผมส่วนในช่วงเที่ยงนะครับเราก็จะตัดหญ้าอ่าที่เราปลูกไว้นะครับ ผมให้กับงัวกินนะครับ รอบนี้นะครับเราให้งัวกิน <coughs> หญ้าแพงโกลานะครับ ผม อ่าเป็นหญ้าที่มีลักษณะคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยนะครับอ่อนนะครับ ผมแล้วก็งัวนะครับ มีการกินหญ้าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ อ่าและก็ที่สำคัญคุณสมบัติของหญ้าแพงโกลาก็มีโปรตีนค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็งัวนะครับก็กินดีมีการเจริญเติบโตที่ดีพร้อมนะครับ ผม อ่านี่แหละครับผม อ่าพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ ผม อ่าสังเกตอันนี้คือเราเลี้ยงงัวนะครับ โดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลที่ได้ก็จะในคลิปเลยนะครับผม อ่าเมื่อ เราก็จะ เอาให้งัวกินประมาณนี้นะครับ ผมเมื่อหญ้าหมดแล้วนะครับงัวก็จะเดินไปจุดอื่นๆนะครับ เพราะว่าเราก็จะจัดกระจายหญ้าของเราให้มันมีหลากหลายจุดนะครับผม อ่า พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งบางตัวก็ค่อนข้างจะผอมนะครับ เนื่องจาก งัวนะครับ มีการเลี้ยงลูกนะครับ ผม อ่านี่ครับ คันพี่น้องนะครับ สนใจอยากได้พ่อพันธุ์นะครับ หรือแม่บอกนะครับ ที่จะเอาไปอ่าเป็นใช้ในการผลิตลูกนะครับ ก็สามารถเข้ามา อ่าเยี่ยมชมกันได้นะครับ พิกัดฟาร์มอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้คือพิกัดฟาร์มนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมสิถิ่มช่องทางการติดต่อไปใต้คลิปนี้นะครับ อ่าคันพี่น้องนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งตัวงัวนะครับ ที่เกิดจากการที่เราเลี้ยงโดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลที่ได้นะครับก็ตามที่พี่น้องเห็นเลยนะครับผม อ่า พี่น้องก็ลองเบิ่งแม่บอกของเรานะครับ อันนี้คือแม่บอกนะครับ อันนี้คือลูกนะครับ อ่า ก็มีค่อนข้างที่จะทรงลูกดีมากๆเลยนะครับ อ่า ก็ตามในคลิปที่พี่น้องเห็นเลยนะครับผม อ่า นี่แหละครับ ที่เกิดจากแม่บอกของเรานะครับ เมื่อเราเห็นตัวลูกมันแล้วนะครับ ผมก็มองว่ามันก็ทรงลูกค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ลูกงัวตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเชื่องนะครับ จับได้บายได้นะครับ และก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงพร้อมนะครับผม อ่า นี่แหละครับ อ่า อ่า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ กับพ่อคลินิกกันนะครับ ถ้าลองถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ